สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับเนาะแนวทางนะคะ สรุปนะคะ สรุปชุดว่ามีอันไหนเข้าบ้าง แล้วก็เลขดับนะคะ เลขดับมาเต็มๆเลยนะคะ ทุกคนเลขดับมาเต็มๆเลยเนาะ คลิปเลขดับนะคะ แต่แอดให้ดูด้วยเนาะว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ สูตรไหนเข้าบ้างทุกคนเอ้ย ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยทุกคนดีใจด้วยเนาะ ก็เต็มๆเลยนะคะ เต็มๆมาเยอะมา เลขธูปก็ปังนะคะ เลขธูปใครที่อัดเลขธูปเนาะ ดีใจด้วยนะคะ มาแล้วนะคะ เลข โอ้ เลขไหลของเราสุดยอดเลยนะคะ เลขไหลทำงานอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อาจารย์ปัญญา 98 ล่างเต็มๆนะคะ เต็มๆเลยดีใจด้วย สูตรล้านนะคะ สูตรเจ้าแม่นะคะ โอ้ สูตรเจ้าแม่เสียดายนะคะ เจาะไม่เข้า สูตรเจ้าแม่มาทุกตัวเลยนะคะ สูตรเจ้าแม่ก็มาทุกตัวเลยนะคะ ดูของอาจารย์ปัญญา ดูของเจ้าแม่เนาะ 85 นะคะ เสียดายนางไม่มี 6 นะคะ เสียดายที่นางไม่มี 6 นะคะ ทุกคนไม่มี 6 เนาะ นางไม่มี 6 ค่ะ โอ้ 986 ก็สิสวยเนาะ อู้ นางไม่มี 6 นะคะ อาจารย์ปัญญานี่เต็มๆเลยนะคะ ทั้งล่างเดี๋ยวเด้อ เอาเม็ดเดียวของเรา โอ้ย งบหน่อย 93 กับ 98 มันตัวเดียวกันโต โบราณเพิ่นว่า <laughs> 93 กับ 98 มันตัวเดียวกัน เอาดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยเด้อ สายรูดนะคะ ดีใจด้วยสายรูด ป๊าด ปังขนาดเฮ้ย ป๊าด ไปแม่ฟ้าวไปเอาเงิน เขาสิมีเงินจ่ายพวกเจ้าอยู่ <laughs> เขาสิมีเงินจ่าย FC อยู่บ่ค่ะ ไปแม่ ฟ้าวไปเอาเงินค่ะ จังมาโสกัน จังมาคุยกันค่ะ ดีใจด้วยนะคะ มาทั้ง 6 มาทั้ง 9 มาทั้งอะไรที่เราโสกันนะคะ ทั้งเราโสกันนะคะ แต่ว่า โอ้ มาพี่น้อง มาพี่น้องทั้งบนทั้งล่างนะคะ ถ้ามาพี่น้องปุ๊บสูตรนี้หลุดเลยค่ะ ถ้ามาพี่หนึ่ง โอ้ ถ้ามาพี่น้องปุ๊บสูตร 25 คู่หลุดเลยนะคะ โอ้ เป็นยังไงคือเป็นแนวนี้เนาะ บาดนี้ 25 คู่ตายแอดแลดละค่ะ 25 คู่เนาะ ก็ทำเป็นแนวทางค่ะ ทำเป็นแนวทาง เพิ่งจะเดินได้นะคะ วันจันทร์เนาะ วันพุธหลุดเฮ้ย 865 นะคะ 865 98 โอ้ ก็ได้เต็มๆกันไปนะคะ ก็ได้เต็มๆกันไปเนาะ ข่อยว่าแล้ว 05 น้อยล้านมันสิไปหวยลาวพัฒนา <laughs> สามตัวเลยนะคะ ตัววินนะคะ อันนี้หลุดนะคะ หลุดเนาะ 865 98 นะคะ 3 กับ 8 เพิ่นมาตัวเดียวกันตัว เอาอันนี้เข้านี่นะคะ มันมาเลขวันที่จริงๆด้วย อันนี้ก็เม็ดเดียวเนาะ เดี๋ยวแอดทำเลขดับให้นะคะ แต่ว่ามาดูว่าอันไหนเข้าบ้างนะคะ ให้ดูก่อนเนาะ ให้ดูก่อนนะคะ ให้ดูก่อนว่ามีสูตรไหนเข้าบ้าง อู้เลขดับเขาคือเจ๋ง เอ้ยเลขนั่นเขาคือเจ๋งแถวเลขไหลนะคะ ทุกคนเลขไหลนะคะ เลขไหลสุดยอดมากเลยนะคะ มีใครได้เอาไหมมานะคะ พี่น้องมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ดีใจด้วยเด้อปังค่ะ วันนี้ปังกันทุกคนนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะเลขธูปนะคะ โดยเฉพาะเลขธูป ไม่ดีใจหลายกรีดหลายยาน FC เพิ่นด่าค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้8มาแล้ว ต้องรูดนะคะ ทุกคนต้องรูด ต้องรูดเท่านั้นที่รอดว่าสันโอ้อันนี้แอดกันนินๆให้เลยเนาะ กันจนบ่มีตัวสีกันล่ะค่ะ189นะคะ189 865โอ้ดาว FC เขายิ่งรออยู่นะคะเขายิ่งรอว่าแอดจะให้ดาวปกตัวไหนนะคะ ถ้าให้ดาวปกดาวโจรคืนตัวนี้คืนนี้ตัวไหนเขาจะไปอัดนะคะ <laughs> ให้ตัวไหนออกตัวนั้นสิเอามาดูนะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ ก็มาตามสถิติเป๊ะเลยเนาะ ดีใจด้วยดับหลุดแล้วนะคะ ดับหลุดแล้วแอดก็ว่าแล้วมาเต็มๆบ่865นะคะ865ออกสวยเนาะ98เอาดีใจด้วยนะคะ ดีใจกับทุกท่านนะคะ ดีใจกับทุกท่านที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ โอ้เลขไหลเราสุดยอดเลยเนาะ มาดูนะคะ18 18นะคะพรุ่งนี้ก็19ใช่ไหมคะ อันนี้18 19 20เนาะวันที่20นะคะ อีกหนึ่งงวดเนาะ มาจริงๆด้วยนะคะ ใครที่ยึดอู้เขาปล่อยเฮ้ยเขาปล่อยเฉยเลยนะคะ เขาปล่อยเฉยเลยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้นะคะนี่ดับหลุดแล้วนะคะนี่ให้ดูดับเด้อให้ดูดับนี่ดับหลุดนะคะ ดับหลุดเนาะมาดูเลยสูตรเม็ดเดียวเข้าไปที่9นะคะแอดเจาะไม่เข้านะคะ เพราะว่าแอดเอาตามสูตร25คู่มาตัดนะคะ สูตรที่25คู่มาตัด ส่วนใครรูด9ก็ดีใจด้วยนะคะ หลากหลายแนวทาง FC บอกว่าเมาเลขนะคะ เมาเลขเนาะ อันนี้ก็เข้าอีกแล้วนะคะ อันนี้โอ้เสียดายหลักร้อยนะคะ ถ้าเอา8นิ่งไว้เหมือนเดิมก็คงจะดีนะคะ หลักร้อยหลุดอีกแล้วนะคะ สูตรดั้งเดิมปังอีกแล้วทุกคน มันชนกันเนี่ย เห็นไหม มันชนกัน มันชนกันที มันชนกันกับเม็ดเดียวค่ะทุกคน 865 เนาะ นี่นะคะ มันชนกันกับเม็ดเดียวพอดีเลยนะคะ สูตรนี้เนาะ นี่นะคะ ส่วนสูตรนี้หลุดนะคะ สูตรอันนี้ มาดูอันนี้เลขไหลของเราดีกว่านะคะ มาดูเลขไหลของเรานะคะ ทุกคน ใครได้ดีใจด้วยนะคะ โอ้ มาแล้วนะคะ แอดก็ว่าแล้ว เก้ามันสิมางวดนี้ล่ะ ว่าสันมาจริงๆด้วยนะคะทุกคน โอ้ ดังมากเลย ดังมากเลย แต่ก็ออกนะคะ 8 นะคะ 865 เนาะ โอ้ หลักร้อยมา 8 ด้วย มาเลขสูง 98 อ้าว หลักร้อยของเราเด้งแล้ว เอ้ย เลขไหลของเราเด้งแล้วครับ ไหลอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ไหลอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เอานี่นะคะ สูตร อันนี้สูตรหลานเนาะ อันนี้สูตรหลานนะคะ สูตรหลาน อันนี้สูตรอาจารย์ปัญญาก็เข้าไปเต็มๆเลยนะคะ เข้าไปเต็มๆเลย อันนี้เป็นคลิปเลขดับนะคะ คลิปเลขดับ ทุกคนดูเลขไหลของเรา โอ้ 978 นะคะ เลขไหลทำงานแล้ว ไหลยาวไปนะคะ ไหลยาวไป ชื่นใจนะคะ ชื่นใจจริงๆนะคะ ทุกคน 98 ดีใจด้วยเนาะ ได้ไหมคะ เลขธูปได้กันไหมเนาะ อ้าว 9 เม็ดเดียวเนาะ สูตรหลานเข้าหมดเลยนะคะ 8569 นะคะ ตัวเด่นนาง 8569 เขาก็บ่จับใส่กันค่ะ โอ้ นางเด่น 8569 เหรอแม่ โอ้ หลานเด่น 8569 สองสูตรเลยนะคะนี่ อันนี้เด่น 69 เนาะ เขาคือบ่จับใส่กันนี่ อันนี้ 85 นะคะ เข้าหมดเลยนะคะนี่ 8569 นะคะ ทุกคนนี่ 8569 สองสูตรนี่เนาะ ป้า ถ้าจับใส่กันได้สี่ตัวเลยนะคะ 8569 โอ้ หวยออกก็แม่น อ้าว สายรูดนะคะ <laughs> สายรูดนะคะ ถึงรอดนะคะ อันนี้เลขไหลนะคะ เลขไหลของช่อง อ้าว ไหลต่อไปเลยนะคะ อ้าว เลขไหลให้ไปเลยเนาะ งวดหน้าแอด เอ้ย ว่าสิเอา 978 ตั้งขึ้นเป็นอันนี้ว่าซั่น มันก็คือมาเข้าละบาดนี้ สูตรอันนี้แอดเนาะ สูตรบนแอดเนี่ยนะคะ อันนี้มันเป็นสูตรบนนะคะ ตัวนี้อาจารย์ปัญญาเต็มๆเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ โอ้ หมานเฮงปังกันทุกคนเลยเนาะ งวดนี้เนาะ ส่วนเพื่อนหลานแอดตายแอดเลดค่ะ บ่เข้าเลย นี่เนาะ เม็ดเดียวก็เข้าไปนะคะ อ้าว นี่นะคะ เลขดับ มาดูเลขดับกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะสายเลขดับนะคะ ห่วย บ่แม่นให้ปุ๊บมาปั๊บเลยบ่เนาะเลข ดับเด่นเลยนะคะ เด่นเลยนะคะ บ่เคยเข็ดเนาะพวกเจ้าเลขดับว่าซั่น บ่เคยเข็ดเลยเนาะว่าซั่นนะ หวยไม่มีดับหรอกค่ะ แอดก็ทำให้ดูนะคะ เพราะว่า FC ชอบถามเนาะ อันนี้เป็นหลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็ไม่เข้าเนาะ หลักร้อยไม่เข้าอีกแล้วนะคะ 8 มานะคะ หลักร้อย 8 มาเนาะ 865 นะคะ 8 2 งวดติด 6 2 งวดติด 8 2 งวดติดนะคะ เอาเลขไหลของเรานะคะ แอดก็ให้เลขไหลไปเลยเนาะ นี่นะคะ เลขดับให้ไปที่ดับ 2 นะคะ ดับให้ไปที่ดับ 2 เดี๋ยวสูตรอื่นๆ เดี๋ยวรีบทำให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขไหลของทางช่องนะคะ เป็นเลขไหลของทางช่องก็คือ 978 นะคะ ไหลของเดือนนี้นะคะ ก็คงจะไหลยาวค่ะ 9 น่าจะมาแล้วนะคะ 9 น่าจะมาแล้ว ตามที่แอดบอกนะคะ เพราะว่าช่วงกลางๆ เดือนหลังหวยไทยออกมันจะเป็นค่ะ ตัวไหนที่ยังไม่มานะคะ มันจะมาค่ะ มันเป็นแบบนี้ทุกงวดนะคะ แอดก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะคะ เหมือนช่วงที่ 4 อะ ที่แอดให้ 504 เห็นจำได้ไหมคะ 504 นะคะ 504 ก็คือ 504 ยังไม่มาเนาะ 4 ยังไม่ค่อยมา แต่พอหลังวันที่ 16 ปุ๊บ 4 จะเริ่มไหล ตอนนี้น่าจะต้องจับตามอง 9 แล้วล่ะค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ไหลต่อนะคะ ใน 978 เนาะ ไหลต่อไหลยาวเลยก็ขอให้ไหลนะคะ ก็ไม่ติดดับนะคะ ไม่ติดดับ ดับ 2 นะคะ ดับ 2 แอดก็ไม่แนะนำเด้อ ไม่แนะนำนะคะ โอ้ ไหลยาวเลยนะคะ ตั้งแต่ใช้วันที่ 23 มาหลุดแค่งวดเดียวนะคะ 3 4 5 6 7 ใช้มา 13 งวดใช่ไหม 12 งวดนะคะ 12 งวดหลุดแค่ 1 งวดนะคะ งวดนี้ก็มาเด้งๆ เลยนะคะ นี่ 98 มาเด้งๆ เลยนะคะ เลขไหล 93 98 นะคะ ก็ตามสถิติเลยเนาะ ตามสถิติหวยลาวเลยออกค่ะค่ะเนาะ อันนี้ก็ของอาจารย์ปัญญานะคะ เอานี่เด้อ ดับให้ไปที่ 2 นะคะ ดับ 2 เด้อ ไหล 978 เหมือนเดิมนะคะ ไหล 978 เหมือนเดิม ดับ 2 อันนี้ก็เลขไหลนะคะ นี่จะปล่อยเลยเลขไหลเพื่อให้ทุกคนเอาไปเก็งกันนะคะ สูตรบนก็เต็มๆ นะคะ สูตรบนก็เข้าไปนะคะ สูตรบนก็เข้าไปของแอดเนาะ เมาเลขค่ะ <laughs> 89 อาจารย์ปัญญาเน้นล่างด้วยนะคะ นี่ล่างเด่นล่าง 89 นะคะ ชนนะคะ แต่อาจารย์จับ 86 นะคะ อาจารย์ลืมจับ 89 เฮ้ย ว่าแต่ 96 ก็สวยขนาดเลยเด้อเฮ้ย นี่นะคะ ทุกคนก็มาตามสถิติเลยนะคะ ยังไม่ได้เพิ่มไปนะคะ ยังไม่ได้เพิ่มเลยนะคะ นี่ มาตามสถิติ เพราะว่า 9 มันเด่นสุดนะคะ มันก็มาตามนี้เลยนะคะ มันจับคู่กันเองเฮ้ย 9 นะคะ นี่ 9 มันเด่นสุดเลยเนาะ มันออกเคยออกไหมนะคะ นี่ เฮ้ย เห็นไหม มันดึงตัวเก่าลงมา มันดึง 6 ลงมาอีหลี เฮ้ย มันดึง 6 ลงมาเนาะ โอ้ 89 ก็มีหลายอยู่ด้วยนี่ เอ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมานนะคะ ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีเด้อจ้ะ โชคดีจ้า โชคดี มันหมานเฮงๆ ปังๆ นี่นะคะ อู้ 8965 ตัวเด่นหลานนะคะ ชนกันหมดเลยเนาะ อาจารย์ปัญญา 89 ล่าง ป๊าด รวยรวยทุกคน สวัสดีค่ะ